เราจะได้เฮ้ยนะ
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวโป่ง ข้าวโป่งจากโคราช
เดี๋ยวจะย้ายก่อนขอชิมดู ผมว่าคนเห็นจะย้ายไม่กล้า
มาเด้อพี่น้องกินข้าวโป่ง นี่อันสุกแล้วนี่ นี่อันสุกแล้วเด้อพี่น้องข้าวโป่งจ้าข้าวโป่งยั่วๆจ้า อันนี้สุกแล้วเด้อพี่น้อง นี่ อันขันใส่ใบตองร้องแล้วมันหอมหอม ใส่ใบตองร้องแล้วมันหอมนะ หอมใบตองจ้ะพี่น้อง ใส่ใบตองแล้วมันหอม แผ่นมันจะเป็นสีแบบสีแหละพี่น้อง มันก็จะเป็นปึกๆ มันกำลังเขาทีเขาทาง นี่แหละพี่น้อง ก็ละมักใส่ใบตองมันใส่ใบตองแล้วมันหอมนะพี่น้อง ข้าวโป่งยั่วๆจ้า แซ่บเลยพี่น้อง อือหือ หาพี่น้อง กรอบหอมอร่อย ตอนนี้เสือ กับ บะหมี่กินกัน อ่ายังไก่มาพี่เสือ มาก็อยากกินน้ำนะพี่น้อง นี่ เสือมา เอานี่เสือ โอ้โห วันนี้กินข้าวโป่งมาเราก็ได้กินข้าวโป่งด้วยนะคะมันท้องมานี่เสือ มันท้อง คน ข้าวโป่งข้าวโป่งยั่วๆจ้า หอมกรอบอร่อยนะจ้า ใส่ใบตองด้วยพี่น้องสูตรนี่ใส่ใบตองแล้วมันหอมใบตอง แซ่บคัก